สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 8:13 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้ที่เข้ารับการขูดหินปูนถอนฟันและตัดเนื้องอกบริเวณผิวหนังโดยทรงให้ยานำสลบกับสุนัขผ่านทางหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้สุนัขเมื่อมีอายุมากขึ้นมักพบปัญหาโรคในช่องปากเช่นพบคราบหินปูนเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันเป็นเหตุให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากหากปล่อยไว้อาจนำไปสู่การติดเชื้อในทางเดินหายใจและการติดเชื้อในทางเดินอาหารผู้เลี้ยงสุนัขควรหมั่นนำสัตว์เลี้ยงไปตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งเพื่อรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพในช่องปากของสุนัขที่ดีต่อไป
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์เป็นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 10:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันสุดท้าย โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,240 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมีพันธกิจหลักและยุทธศาสตร์ที่มุ่งสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่น มีการพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่น และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มหาวิทยาลัยมีการบูรณาการโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG Bio Circular Green Economy เพื่อช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและยโสธรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยส่งเสริมให้เกิดผลิตภัณฑ์และบริการพร้อมนำออกสู่ตลาดอย่างเป็นระบบทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กันยายน 2565 รวม 10 วัน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 25,971 คน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 ประจำปี 2565 ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 ประจำปี 2565 ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 2565 และมีนักกีฬาทีมชาติจาก 4 ประเทศ ได้แก่ไทย มาเลเซีย ทาจิกิสถาน และตรินิแดดแอนด์โทเบโกเข้าร่วมการแข่งขัน โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติทาจิกิสถานกับทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมชาติทาจิกิสถาน ส่วนทีมชาติมาเลเซียได้อันดับที่ 2 และทีมชาติไทยได้อันดับที่ 3 โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบเหรียญที่ระลึกให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน และมอบถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 ให้แก่ทีมชาติทาจิกิสถาน ซึ่งเป็นทีมที่ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานฝนหลวง วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง พร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี รองประธานกรรมการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 3/2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติการฝนหลวงบรรเทาแก้ไขปัญหาภัยแล้งและเพิ่มปริมาณน้ำกักเก็บประจำปี 2565 สำหรับความก้าวหน้าการจัดหาอากาศยานฝนหลวงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ถึง 2570 ได้จัดหาจำนวน 9 ลำ เป็นเครื่องบินขนาดกลาง 6 ลำ ขนาดเล็ก 2 ลำ และเฮลิคอปเตอร์ 1 ลำ การก่อสร้างศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนความคืบหน้าการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดตาก มีกำหนดส่งมอบงานงวดสุดท้ายภายในเดือนกันยายน 2565 พร้อมเป็นศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงแก้ไขปัญหาภัยแล้งภัยพิบัติและเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือและการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีอยู่ระหว่างดำเนินการระยะที่ 2 มีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สำหรับแผนการทำงานในช่วงฤดูแล้งได้เตรียมความพร้อมเพื่อปฏิบัติการฝนหลวงช่วงที่สภาพอากาศเหมาะสมช่วยเหลือพื้นที่เกษตรที่ยังคงประสบภัยแล้งสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าในการป้องกันไฟป่าและบรรเทาปัญหาหมอกควัน
มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสำนักงานกปร.ลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชน วันนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการความร่วมมือเพื่อขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนกับเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลให้ได้มีความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริ ด้วยการจัดทำสื่อองค์ความรู้ผลิตสื่ออุปกรณ์ที่เข้าใจง่ายทันสมัยและเหมาะสมกับเยาวชนในช่วงระดับชั้นโดยเผยแพร่ขยายผลองค์ความรู้ไปสู่เยาวชนในพื้นที่โรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่งศูนย์สาขาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติให้ได้รับความรู้ในรูปแบบ Play and Learn ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเรียนรู้ได้ตามยุคสมัยบรรจุในรถยนต์ Mobile Unit ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นการพัฒนาด้านการศึกษาแล้วยังเป็นการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตแก่เด็กและเยาวชนรวมถึงการสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริการพัฒนาให้เกิดประโยชน์สุขอย่างยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ